สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาดูกับเจ้าตัวนี้ค่ะ BYD Dolphin นะคะที่เป็นตัว Extended Range นะคะ หรือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะ ซึ่งสามารถวิ่งได้ไกลประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ คันนี้จะได้สีแบบออกมาแบบสีกลมๆ สีดำๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะทุกคนค่ะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะทุกคนเลขไมล์สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น คันนี้ไม่ได้ขายพร้อมทะเบียนนะคะ เดี๋ยวป้ายจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะอ่ะให้ดูภายในก็หรูหราตามสไตล์ BYD เนาะ Build Your Dream นะคะทุกคนค่ะก็มีทั้งในเรื่องของตัว Adaptive Cruise นะคะ เตือนการชนด้านหน้าช่วยทำให้รถอยู่ในเลนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ก็คือมีให้ครบแล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนของโหมดการขับขี่ที่จะเอารถไปลุยแบบหินลุยเนินอะไรต่างๆ คันนี้ก็มีให้ครบคันเลยทีเดียวเชียวแหละทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะต้องบอกว่ามันสวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งอ่ะในงบประมาณ ห้าแสนกว่าๆนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะทุกคน แล้วก็ได้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววิ่งได้ไกลด้วยเกือบ ห้าร้อย โล คือแนะนำคันนี้มากๆนะคะทุกคน แล้วก็ข้างหลังดูดิยังใหม่อยู่เลย รถอะเลขไมล์สามหมื่นสองพัน แต่ว่าคือข้างในมันใหม่มาก แล้วก็มาพร้อมกับซันรูฟด้วยทุกคน มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มองว่าน่าใช้ เพราะว่าใครที่แบบว่าอยากได้รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งนะ ไม่อยากได้รถคันใหญ่ คือถ้าเราจะใช้รถไฟฟ้าเราอยากประหยัดอยู่แล้วถูกป่ะ ถ้าเราจะไปซื้อรถคันใหญ่เข้ากรุงเทพมันก็ลำบากไงเนาะ คันนี้ก็มีให้ครบเลยนะคะ ข้างหลังก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระให้ด้วยสำหรับโครงสร้างค่ะ รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม รับประกันเลขไมล์แท้ให้นะจ๊ะ ใครสนใจคันนี้ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับตัวท็อปสุดนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ อยากได้คันนี้นะ สามารถทักมาแล้วก็ทักเข้ามาคุยก่อนได้นะทุกคนนะ อยากได้เงื่อนไขไหนอะไรยังไงคุยกันได้เลยนะ สนใจคันนี้นะ โทรมาแล้วก็ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ